รื่องของ โรคจิต
โจรโรคจิตกกน
อันนี้คือหัวข้อข่าวนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาเพิ่งมีการจับนะฮะเป็น วินมอเตอร์ไซค์ ซึ่งปรากฏว่าพอไปค้นบ้านเนี่ยทุกคนต้องตะลึงฮะเราเห็นภาพเรายังตะลึงเลยฮะ
โอ้ my god
มีชุดชั้นในนะฮะของสุภาพสตรีเนี่ยเป็น 20,000 ชิ้นนะคุณทุกตา
หมื่นหมื่นใช่ป่ะ เอ อ
เยอะมากๆครับ
บอกแล้วใช่ไหมว่าขโมยเสร็จแล้วทยอยมาบ้านตุ๊กตา
<laughs> เอามาใช้ต่อใช่ไหม
ใช่เพราะว่าชอบกลิ่นอ่ะยังไม่ต้องซัก
ผู้ต้องหานะครับก็คือคุณพานุพลอยสุวรรณอายุ 46 ปีต้องขออนุญาตอ่านชื่อนามสกุลนะครับตามเนื้อหาข่าว
ชื่ออะไรนะ
คุณพานุฮะ
นามสกุล
พลอยสุวรรณไม่ใช่พรหมสุวรรณนะครับ
ดีนะ ไม่ใช่พานุ
<laughs> สุวรรณโนไม่ใช่ครับอาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับก็สารภาพครับว่าขโมยชุดชั้นในผู้หญิงตามบ้านเรือนมากว่า
เออน่าสิกลัว
2 ปีแล้วเพื่อสำเร็จความใคร่นะครับ
แล้วสำเร็จเสร็จแล้วเขาไม่เอาไปขายเหรอ
ไม่นะฮะแต่ว่าในบ้านเนี่ยเขาไม่ได้อยู่คนเดียวด้วย
มีเมีย
มีเมียแล้วก็มีลูกฮะลูกชายวัย6 ขวบอยู่ด้วย
แล้วป่านนี้ลูกชายสงสัย
ลูกชายเป็นโรคหัวใจด้วยนะครับ
เห็นพ่อสำเร็จความใคร่
ภรรยาของคุณพานุเนี่ยเคยห้ามปรามแล้วแต่ว่ากลับถูกตะคอกกลับนะครับก็เลยปล่อยให้สามีเนี่ยสูดดมชุดชั้นในของคนอื่นก็เลย สุดท้ายกลายเป็นเรื่องเคยชิน
โถ
ซึ่งการดำเนินคดีกับคุณพานุเนี่ยก็คือข้อหารักทรัพย์เวลาค่ำคืนเท่านั้นเอง
แล้วทำไมเขาไม่ดมของเมียเขาเนาะเขาต้องเป็นมีอาการทางจิตอ่ะ
คุณเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ไหมฮะจะมีสุภาพสตรีท่านหนึ่ง
ใครอะคะ
คนนั้นเป็นคนนำจับ
ใครอะ
ผู้ใหญ่บ้านสาวประเภท2
อ๋ออ๋ออ๋อ
เจ๊กบจำได้ไหม
เคยมาออกรายการเมืองไทยมีดี
ใช่มาเคยมาเป็นแขกรับเชิญในรายการเมืองไทยมีดีของเรานะตอนนั้นเป็นคนนำจับเลย
ใช่เป็นรายการ อืมอืม
ที่สมุทรปราการนะครับ
เฮ้ยรายการเมืองไทยมีดีนี่เขาดีนะ
ทำอีกไหม
เขาน่ามีต่อไปนะความจริงอะเพราะว่าคนที่มาออกรายการนี้นี่ออกจากรายการเราไปเป็นดังที่อื่นตลอดเลยนะ
กลับมาทำมา ทำสองรายการมาผู้หญิงรู้จริงตอนเช้าตอนเย็น
เอ้ยถ้าเกิดว่าคุณบุญเกียรติให้โอกาสก็ทำค่ะ เข้าเรื่อง
หมอแดนรอนานแล้ว
หมอแดนบอกแกเรียกฉันมาทำไม ฮะ ฉันก็ตั้งใจฟัง
นี่คือโดนไฟรอแล้วเดี๋ยวหยิบขึ้นมาเป็นกางเกงในซับเหงื่อ
ซับหน้าหมอแดนคะมีในกระเป๋าหรือเปล่าคะ
เขาได้ยุ่งเลย
แกมาคุยกันเองเหรอ
หมอแดนเขาเป็นอะไรอ่ะ
ครับ อย่างนี้นะ กรณีแบบนี้เป็นกรณีเคยเจอมีคนไข้อยู่
เคยเจอไหมเคยเจอไหม ตายแล้ว
นะครับพอหมอมีคนไข้อย่างไรเพราะอะไรเพราะทำงานเยอะคนไข้เยอะมีทุกแบบแต่ว่าข่าวนี้ต้องดูดีๆนะ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยไอ้เรื่องขโมยกางเกงในมาสำเร็จความใคร่ไม่ใช่รายแรกถูกไหมมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
เคยเห็นแต่ในญี่ปุ่นนะถ้าหนูพูดจริง
ประเทศไทยก็มีแต่ว่าอาจจะไม่เป็นคดีเพราะเนื่องจากว่ามันลักทรัพย์ของเล็กๆน้อยๆแล้วก็เหมือนของใช้แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่มีใครอยากจะไปตามเรื่องตามราวแต่ปรากฏว่าไอ้นี่มันดังเพราะอะไร
อืม อืม มันเยอะมาก
มันเยอะปริมาณมันเยอะ
คือ 20,000กว่าตัวแล้วภรรยากับลูกเขา คือภรรยาก็มีกางเกงในก็ให้ภรรยาใส่กางเกงในแล้วไม่ต้องซักก็ได้นะความจริงอะ
มันไม่โอเคไงมัน
เดี๋ยวอันนี้จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมแต่ว่าเรามาดูปริมาณก่อน
อ๋อ ครับ
นะครับ <coughs> การที่ปริมาณเยอะเนี่ยมันทำให้เป็นจุดที่น่าคิดน่าสนใจหมอยกตัวอย่างมีข่าวหนึ่งที่หมอฟังข่าวปุ๊บเนี่ยเกิดความสงสัยขึ้นมาทันทีจำได้ไหมครับมีข่าวที่เด็กนักเรียนวัยรุ่นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งอยากกลับบ้านแล้วก็เผาโรงเรียน
จำได้ครับ
นะครับแล้วคนก็มองว่าโรงเรียนเนี่ยแย่โรงเรียนเครียดอะไรก็แล้วแต่ก็วิพากษ์วิจารณ์แต่หมอฟังดูแล้วหมอว่า ถ้าเด็กอายุประมาณ17ปีเรียนอยู่ชั้นม.5 แล้วอยากกลับบ้านแล้วเผาโรงเรียนไม่ปกตินะมันต้องมีอะไรบางอย่างในวิธีคิดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ค่ะ
อันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆก็กลับมาที่เคสนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกันก็คือว่าปริมาณมันเยอะมากทีนี้ถ้าเกิดปริมาณเยอะเนี่ยอันดับแรกที่ต้องคิดก่อนก็คือว่า มันขายได้หรือเปล่า ถ้าเกิดขายได้เนี่ยมันก็จะทำเงินให้เยอะนะสมมติว่าคุณ
จริงครับ
อืม
ขายตัวละ5บาท
เป็นหมื่นนะก็ได้50,000
นะครับ
แต่
50,000
นะ
ว่าที่เขาไปเจอทุกตัวยังไม่ได้ซักเลยนะ
นั่นไงทีนี้เราก็ต้องตามรายละเอียดลงไปถูกไหมครับบางทีเราดูฉับฉวยผิวเผินเนี่ยมันก็คิดได้ว่าอาจจะเป็นลักขโมย
โจรขโมย
เพื่อจะเอาไป
ใช่ไหม
กางเกงในไปขาย
ขาย
อ่าใช่ไหม
แต่ว่า20,000กว่าตัวมันใช้เวลานะ
ใช
ใช้เวลาในการขโมยแล้วกลิ่นก็คือยังไม่ซักสักกระตัวถ้าเขาสอยอะคุณหมอสอยตามที่ซักแล้วเนี่ยหนูก็จะไม่สงสัยลงไปลึกขนาดนี้
่ อืม อืม
แต่ที่ประเด็นที่คุณหมอพูดก็น่าสนใจเพราะว่าถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นว่า กางเกงในที่เขาขโมยเนี่ยจะเป็นของ BSC กุลสตรีหรือว่าวาโก้ทั้งนั้นเลยอะเพราะว่าดีไซน์มันสวยไง
อืม
เขาอาจจะเอามาขายต่อก็ได้
ก็แล้วแต่ใช่ไหมทีนี้เวลาเรามองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันต้องมองในแง่มุมที่เรียกว่าอาชญาวิทยา
อืม
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นบทบาทของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คุณหมอใช้คำว่าอะไรนะน่าสนใจ
ค่ะ
อาชญาวิทยา
อาชญาวิทยา
ซึ่งมันก็เป็นหลักจิตวิทยาแต่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีถูกไหมครับว่าการทำคดีแบบนี้เนี่ยมันต้องกลับมามองว่าการก่ออาชญากรรมอันนี้เนี่ยคือการลัก
อาชญาวิทยา
อืม
ขโมยก็เป็นคดีอาญาอย่างหนึ่งใช่ไหมการก่ออาชญากรรมแบบนี้เนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของจิตใจ
อืม
ในเรื่องอะไรสมมุติว่าเราไปฆ่าคนตายแล้วเอามีดไปแทงหนึ่งทีเนี่ยก็คงถูกจับแต่
อืม
อืม
ถ้าเกิดแทงแทงแทงซ้ำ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 มันก็ต้องกลับมาคิดว่าแสดงว่าแค้นมาก
แทงแทงยังกรีดหน้ากรีดหน้า อืม
หรือว่าคนทำอาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตเพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้เนี่ยถ้ากางเกงในไม่ซักหรือว่ามีกลิ่นซึ่งก็ไม่รู้นะบางทีเอามาอาจจะซักแล้วแล้วมาหมกไว้
อืม
แล้วก็ไม่รู้ไงว่าแต่ละตัวมันเป็นยังไง
มันอาจจะอะไรก็แล้วแต่ คือคนที่บอกว่ายังมีกลิ่น
บ้าเจ๊กบเขาพิสูจน์ทุกตัวเลย
เฮ้ยอาจจะเป็นส่วนใหญ่อ่ะ
แต่โอเคถ้าไปดมแล้วก็ไม่รู้นะอันนี้ก็
อืม ไม่ได้ดมมันมีคราบอยู่
โอเคใช่ไหมทีนี้มันก็มาดูว่าการที่ขโมยแบบนี้เนี่ย <laughs> มันมีความหมายอะไร
เออ ครับ
ในการขโมยถูกไหมครับแล้วนี่เจ้าตัวเองคงสารภาพใช่ไหมครับ
ค่ะ สารภาพว่าเอาไว้สำเร็จความใคร่
ว่าสำเร็จความใคร่ซึ่งจริงๆอันนี้มันก็จะเป็นตัวบอกแล้วว่ารูปแบบอย่างนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้อันนี้ตั้งข้อสันนิษฐานนะครับเพราะว่าหมอไม่สามารถฟันธงได้เพราะว่าบางคนเนี่ยอ้างว่าตัวเองมีปัญหาสุขภาพจิตแต่ว่าเพื่อใช้ในการไม่ต้องรับโทษก็มีเพราะบางคนไม่เข้าใจว่าอ๋อถ้าฉันมีปัญหาสุขภาพจิตไปขโมยของก็ไม่ต้องรับโทษหรอก
อืม ครับ อืม
เข้าใจผิดนะครับเพราะจริงๆมันต้องผ่านกระบวนการพิสูจน์ตั้งหลายอย่าง
อืม
คุณหมอดูจากข่าวเนี่ยคิดว่าในกรณีของคุณคนนี้เนี่ยเขาน่าจะเป็นจิตเภทด้วยไหม
ครับ คือมันน่าจะมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาสุขภาพจิตจะใช้คำว่าจิตเภทจิตเภท
ไม่ใช่
จิตเภทเนี่ยคนไทยไปเข้าใจว่าสระเอพอพานสอสาราไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้า โรคจิตเภทจริงๆจะสระเอพอสำเภาทอทหารซึ่งเป็นโรคจิตที่
ทอทหาร
ประเภทหนึ่ง
มีอาการหวาดระแวงหูแว่วอันนั้นก็อย่างนี้
อืม
อ๋อ
คงไม่ค่อยเหมือน
อืมไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
อย่างนี้ต้องเรียกว่าอะไรคะ
อาจจะไม่ใช่แต่ว่าก็อาจจะใช่ก็ได้
แล้วเขาเป็นโรคจิตประเภทไหนเราสามารถแบ่งลงลึกไปได้ไหมฮะ
ระบุได้ไหมคะ
ถ้าให้สันนิษฐานเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ว่าเป็นเรียกว่าพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศประเภทหนึ่งหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
ในรูปแบบหนึ่งอืม
sexual deviation ถ้าเป็นคำที่เฉพาะลงไปภาษาอังกฤษเรียกว่า paraphilia ก็คือเป็นลักษณะของ
อืม
ความผิดปกติในเรื่องของการมีความสุขทางเพศนะครับ
อืม
อื
ถ้าเป็นภาษาที่จำเพาะเจาะจงไปจะใช้คำว่า
ม แปลว่าอะไรอะคะ
fetishism ก็คือ
ชอบหนัง
ขโมยมา ขโมยพวกนี้ครับขโมยชุดชั้นในมาสำเร็จความใคร่
โดยที่จินตนาการไป
อ๋อ
ก็จินตนาการไปดมกลิ่นไปจินตนาการไป
ว่าได้มีอะไรกับคนนั้นเจ้าของหรืออะไรไปอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะ
ทั้ง
ซึ่งมันจะอยู่ในกลุ่มคล้ายๆกับพวกที่
ใช่ไหมฮะ
ถูไถ นะครับชอบไปถูไถบนรถเมล์
ไม่เข้าใจเหรอต๊อบเดี๋ยวอธิบายนะถูไถเนี่ย
เคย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 
โอเค
เคยทำ
ไม่ใช่เคยทำเคยได้ยิน บ้า คุณหมอ
นี่ต้องพิธีกรรายการต้องระวังการใช้คำพูด
ระวังคำพูดนิดหนึ่งนะจ๊ะ
เคย
เดี๋ยวภาพลักษณ์เสีย
อืม
ได้ยินเคยได้ยินเคย
โอเค เคยได้ยินใช่ไหมฮะถูไถ
คือ อยู่บนรถเมล์อย่างเงี้ย
เคยเดินทำด้วย
จริงเหรอเราก็เคยนะ
เออ
เห็นไหมส่วนใหญ่จะมีประสบการณ์
เรานะก็แก้เผ็ดไปเลยบนรถเมล์เนี่ยแหละเคยแบบขอแค่มาสีมาสัมผัสแล้วก็แบบ
อืม
สำเร็จความใคร่ได้อะเออ
อืม
จะเห็นว่าถ้าเราวิเคราะห์ดีๆจะเห็นว่า มนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยโดยปกติแล้วการมีเพศสัมพันธ์ก็จะเป็นลักษณะของการมีเพศสัมพันธ์ตามปกติแต่ว่า
ตามปกติ
ถ้าเกิดเพศสัมพันธ์ที่มันถูกจำกัด
ครับ
ด้วยการที่ไม่ปกติโดยใช้วัตถุสิ่งของอื่นๆเข้ามาทำให้เกิดความสุขเนี่ยก็จะถือว่าเป็นพฤติกรรมเบี่ยง
อืม
ที่ผิด
เบนทางเพศถ้าภาษาไทยเรียกว่ากามวิตถาร
อ
อ๋
ื
ถูกไหมครับ
มเคย
อ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเยอะแยะนะเช่นไปเปิดโชว์ให้เขาดูแล้วก็ตัวเองก็มีความสุขละบางคนร้องกรี๊ดตัวเองก็ชอบ
ได้ยิน
อ๋
หรือว่าโทรศัพท์
อืม
อ
เข้าไปหาเขา
เฮ้ย
แล้วก็ไปพูดจาแบบเนี้ย
นี่นี่จบประสบการณ์โดยตรงเลยนะจะขอเล่าเลยนะคุณหมอแล้วมีวิธีแก้เผ็ดด้วยนะคะคุณ
นะครับ
ทำเป็นไงฮะ
ผู้ชมค่ะมีผู้ชายโทรมาหาแล้วก็แบบ
อ่าอ่า โอ้แพทย์
ตุ๊กตาก็ฮัลโหลสวัสดีค่ะเขาก็
เผ็ด
ตาก็ ขอโทษค่ะใครเรียนสายอยู่คะอ๋อผมชื่อจินครับเขาบอกเขาชื่อจินอ้าวพี่เป็นอะไรคะพี่เผ็ดเหรอคะ ก็ถามเขาอย่างนี้เขาก็บอกว่าคุณตุ๊กตาใช่ไหมครับเขาบอกอ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะเขาบอกอ๋ออ๋อบอกพี่เป็นอะไรคะผมคุณรู้ไหมผมกำลังคุยโทรศัพท์กับคุณอยู่แต่อีกมือนึงผมทำอะไรอยู่ ไม่รู้ค่ะแล้วก็ตอบไม่รู้ค่ะนี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสัก7
แต่จริงๆเรารู้แล้วฮะ
ปีที่แล้วเขาบอกอีกมือนึงผมกำลังช่วยตัวเองอยู่
อ่า
เราก็บอกอ้าวเหรอคะพอเจออย่างเงี้ยผู้หญิงทุกคนจะเป็นยังไง
กวาง
เป็นคุณต๊อบจะตกใจไหม
ผมเหรอ
สมมติว่าเป็นผู้หญิงนะ
อ่ะสมมุติว่าตัวเองเป็นผู้หญิงนิดนึงตกใจแล้วทำยังไงด่ากลับ
ตกใจตกใจตกใจ ไอ้บ้า
อ่ะแล้ววางหู
ฟังหู
อุบลวันไม่
ฟังต่อแล้ว
เพราะอุบลวันบอกว่าช่วยตัวเองอยู่อ้าวเหรอคะตายจริงยังไม่เสร็จอีกเหรอคะ ที่ฉันทำเสร็จไปตั้งนานแล้ว เท่านั้นแหละมันวางเลย
ไม่
จริง
ไม่เอา
กรณีแบบนี้เนี่ยจะเป็นกรณีที่
ๆเราต้องไม่กลัวเขานะถ้า
อ๋อเหรอ
กรณีที่แบบนี้เป็นกรณีที่เจอน้อยเพราะว่า
กลัว อืม
ผู้หญิงเหล็กแบบนี้เนี่ยผู้หญิงแกร่งๆเหล็กๆอย่างนี้จะมีน้อยแต่ว่าจริงๆเป็นคำแนะนำที่บอกว่าถ้าทำแบบนี้ดีคือคุมอารมณ์
ผู้หญิงแกร่งๆอย่างนี้ ทำได้
จริง
ให้นิ่งๆเฉยๆไว้
อืม
ๆต้องนิ่ง
หรือว่า พูดจาอะไรโต้ตอบไปในลักษณะที่ทำให้เขาหมดอารมณ์ไปเลย
อืม
นะครับแต่จริงๆเราก็ไม่ค่อยอยากแนะนำอย่างนั้นมากนักเพราะว่า
คือมันก็ดูไม่ดีดูไม่สุภาพ
เกิดเขา รู้จักบ้านเราเช่นเราเป็นคนอยู่ในที่แจ้งอย่างเงี้ยนะครับเป็นคนที่คนรู้จักเยอะแล้วเขารู้จักบ้านเราแล้วเขาบุกมาทำร้ายหรือว่าอะไรเพราะว่าความโกรธเราอย่างเงี้ย
มาเลย
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะไม่ค่อยดีทีนี้กลับมาเรื่องนี้ลักษณะแบบนี้ก็คือการ
ใช่ ผู้หญิงเจอเยอะ
เซ็กโฟน
เซ็กโฟนเออ
ลักษณะอันนี้ก็เป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้ก็จะเหมือนกัน
จามวิถฐาน
ก็จะเข้ากลุ่มพวกนี้ซึ่งในรายนี้สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นไปได้แต่หมอฟันธงไม่ได้เพราะว่าการที่จะทราบว่าใครเป็นอะไรจริงๆเนี่ยจะต้องผ่านการตรวจเพราะฉะนั้นอยากจะอธิบายอีกอันหนึ่งก็คือกระบวนการตรวจนะครับ
อืม อืม ครับ
คือ
แปลกใจ
แนะนำว่าสมมุติว่าโหเจอกางเกงในกองใหญ่ขนาดนี้แล้วเจ้าตัวเองก็ยอมรับว่าตัวเองใช้ในการสำเร็จความใคร่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ตำรวจหรือว่าพนักงานสอบสวนอาจจะต้องนิดนึงก็คือคิดแล้วว่าน่าจะมีปัญหาสุขภาพจิตเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องพึ่งบุคลากรทางด้านสุขภาพ
ค่ะ จิตแพทย์
ครับ
จิตโดยเฉพาะจิตแพทย์อันนี้ก็แนะนำว่าหมอเคยทำงานมาก่อนที่
ครับ
โรงพยาบาลนิติจิตเวชหรือว่าปัจจุบันคือสถาบันกัลยาราชนครินทร์
ค่ะ
อืม
เราก็สามารถส่งไปตรวจสุขภาพจิตได้แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็จะมีกระบวนการแล้วก็จะมีทีมคุณหมอทีมนักจิตวิทยาอะไรทั้งหลายมาเข้าในที่ประชุมแล้วก็ทำรายงานกลับมาแล้วถ้าเกิด
อืม
อืม
ตรวจแล้วปรากฏว่าไม่ใช่
ครับ
ก็กลับไปดำเนินคดีต่อเหมือนเดิมนะครับอันนี้
เลยแต่ว่าถ้า
ค่ะ
ครับ
เกิดเขาป่วยก็เหมือนอย่างที่เราเคยคุยกันว่าจะต้องได้รับ
ครับ
อืม
การบำบัดทางจิตก่อนให้
ครับ
ค่ะ
หายก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่ได้รับโทษ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องกลับไปรับโทษอยู่ดี
คือประเด็นของศาลเวลาพิจารณาเนี่ยศาลจะมองว่าขณะที่กระทำรู้ผิดชอบหรือไม่ถ้าเกิดคุณรู้ผิดชอบคุณตั้งใจขโมยของเนี่ยบางทีก็ต้องรับโทษ
อืม
ครับ
นะแต่ถ้าเกิดมันมีพื้นฐานของความเจ็บป่วยอยู่ก็อาจจะ
อืม
ลดหย่อนโทษลงมาบ้างก็เคย
อืม
ค่ะ
มีบางรายเนี่ยไปขโมยกางเกงในแต่ว่า เห็นเครื่องเล่นวิดีโอเขาตั้งอยู่ก็หยิบติดมือมาด้วย
ขโมยเครื่องเล่นวิดีโอด้วย
เผลอหยิบติดมา
นะครับอันนี้คนไข้จริงๆที่หมอเคย
ใช่ไหม
อ๋อ
ดูแลอยู่
เฮ้ยจริงๆมันมีอะไรอีกเยอะนะคะเพราะฉะนั้น
แต่ นิดนึงได้ไหมคุณตุ๊กตา
อ้าวว่า
คือพออ่านข่าวแล้วเป็นห่วงมากกว่านั้นคือ
ภรรยาและลูก
ครับ
ดันเป็นห่วงลูกชายเขา ภรรยาก็อาจจะต้องได้รับผลกระทบแหละแต่ว่าก็เคยชินไงไม่ห้ามปรามหรือว่าเลิกราแต่ลูกชายที่ป่วยโรคหัวใจอายุ6
ครับ
ขวบเนี่ย
เนี่ยจะเป็นยังไง
คือประเด็นนี้มันเป็นเรื่องของความอับอายด้วยนะแล้วก็พอเป็นข่าวอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยหมอว่าถูกจับไปบางทีคดีไม่ร้ายแรงหรอกคดีลักทรัพย์ธรรมดาเนี่ยแต่ว่าไอ้ความอายเนี่ยมัน
ถูกไหม ติด เข้าคุกประมาณไม่เกิน3 ปีปรับนิดเดียวเอง
แต่ความอายนี่มันติดตัวยาวนานเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ก็ต้องเตือนแหละนะครับต้องระวัง
ลูกเนี่ยสิ
โถ
กันนิดนึงนะครับ
นี่จะบอกว่าเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนดีไหม
ได้ครับ
และเดี๋ยวช่วงหน้าตุ๊กตามีเคสของน้องที่รู้จักนะคะเพราะคุณแม่เขามาปรึกษา
อืม ครับ
นะคะที่เขาชอบเนี่ยช่วยตัวเองทั้งที่เขาก็มีแฟน
เหรอ
และที่สำคัญเลยอยากจะมาถามคุณหมอด้วยว่าภรรยาของพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย เขาทนอยู่ได้ยังไงมาตั้งนาน
อืมอืม
ทำไมถึงไม่เลิก
เขามีอาการทางจิตด้วยหรือเปล่า
อืม
นอกจากนั้นนะครับยังมีคลิปนะฮะเป็นคลิปวิดีโอนะครับของสาวประเภท2นะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นที่ชอบขโมยกางเกงใน
ใช่ ผู้ชายเหรอ
เป็นสาวประเภท2
อ๋อ
อีกสักครู่หนึ่งครับ
เดี๋ยวกลับมาชมค่ะ